สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์หทัยรัตน์ ปัทมาวิวัฒน์นะคะหรือจะเรียกสั้นๆว่าครูตุ๊กก็ได้ค่ะวันนี้เราก็จะมา สาธิตนะคะทำในส่วนของการศิลปะการตกแต่งจานผลไม้ซึ่งจะเป็นวิธีการทำที่ง่ายๆนะคะไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะวันแรกสำหรับคลิปแรกวันนี้จะเป็นการสาธิตในส่วนของการแกะ ตัดตกแต่งมะละกอนะคะจะเห็นว่ามะละกออันนี้หัวไปไหนนะคะเราต้องตัดหัวตัดท้ายเนาะส่วนหัวครูตุ๊กจะมาทำเป็นในส่วนของหัวจานสำหรับตกแต่งนะคะส่วนอื่นๆนะคะอันนี้เอาออกมานะคะแล้วก็ตัด ตรงนี้เนาะเก็บ ของอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วผ่าครึ่งนะคะ ขออนุญาตสายตาจะเอียงไปหน่อยนะคะแล้วก็ผ่านิดนึงนะคะอันนี้เราให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้การที่เอาเม็ดออกเพื่อความที่ง่ายสะดวกเราก็ ใช้ช้อนนะคะเอาออกเลย อันนะคะ ไม่เยอะ เดี๋ยวอาจจะไม่ต้องเกลี้ยงมากนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดออก ทางหลังอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวทำเป็นนิดหนึ่งนะคะมันแล้วแต่ในส่วนของมะละกอเราบางชนิดก็เม็ดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอันนี้นะคะโอเคค่ะพอเสร็จแล้วเราตัดนะคะ ตัดอีกครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วสำหรับอันแรกนะคะเราจะทำทั้งหมดประมาณ2-3 ลายนะคะลายแรกจะเป็น ลาย เขาเรียกอะไรใดคล้ายๆใบไม้อะค่ะนิดนึงนะคะแต่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ ตัดนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยม พยายามให้ชิ้นใกล้ๆกันเนาะ ตัดออกมาค่ะส่วนท้ายนี่ไม่เอานะ แล้วก็ปาดออกนิดนึงนะคะ ปาดออกปาดไส้ออกหน่อยนึงนะคะ การปอกชิ้นนี้บางทีสงสัยว่าทำไมเราไม่ปอกเปลือกก่อนที่จะมาตัดเป็นชิ้นนะคะถ้าปอกเปลือกมันค่อนข้างช้ำดังนั้นในการที่ปอกมะละกอเพื่อไม่ให้ช้ำเราตัดเป็นชิ้นแล้วเราค่อยปอกเปลือกออกทีหลังนะคะพยายามไม่หักครั้งนึงเลย นะคะแล้วก็ เอาออกมาอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตักลายเนาะ เราจะใช้มีดอันนี้จักก็ได้นะคะกรณีที่เราไม่มีมีดแกะสลักแต่ถ้าสมมติเรามีมีดอันน้อยๆแต่อย่างนี้เป็นมีดแกะสลักมันก็จะง่ายขึ้นนะคะลองดูนิดนึงนะคะกรีดตรงนี้ออกมาเลยนะคะ ตัดออกมาตัดให้เฉียงให้ขาด ตัดอีกนะคะไล่ลงมา เสร็จแล้ว ใส่จานนะ อันที่สองนะคะ ทำนะคะ ทำไปนะคะ จนหมดชิ้นเนาะ เอาวางนะคะใส่จานเราเตรียมไว้นะคะ ถ้ามีเศษก็หยิบออกนะคะวางเรียงใส่จาน ตรงนี้เราอาจจะมีกระดาษตัวนี้กระดาษทิชชู่สักนิดนึงนะคะเป็นสำหรับที่เราจะใช้ในการที่เราจะเช็ดนะคะตรงนี้มันซับตรงนี้หน่อยนึง สำหรับลายอื่นนะคะอันนี้เราจะทำลายอื่น นิดนึงนะคะ ลายที่สองนะคะ อันนี้ง่ายกว่าแรกเนาะ ตัดอย่างนี้เลยค่ะจากออกมาตรงๆเลย ตรงๆนะคะ ลายที่สองนะคะ มะละกอถ้าเกิดว่ามันค่อนข้างช้ำจะอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นมะละกอที่มัน แข็งกว่านี้แล้วก็มีความช้ำ เขาเรียกว่าสุกน้อยกว่านี้เราจะทำได้ง่ายกว่านะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะบางทีมันค่อนข้างช้ำจะสัมผัสกับมือเรามาก เก็บนะคะ ถ้ามันเลอะนิดนึงเราก็ จัดหน่อยนะคะ ค่ะ ส่วนอีกลายหนึ่งนะคะที่จะสอนก็จะเป็นลายใบไม้อันนี้เราตัดชิ้นเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ จะตัดแบบเฉียงๆหน่อย ตัดเหมือนเดิมนะคะเอาไส้ออก พยายามเกลาให้เป็นรูปใบไม้นะคะ แล้วก็ปอกออกมา การจากตรงนี้มันไม่ใช่การแกะสลักดังนั้นเรากรีดแค่ตรงนี้พอนะคะ กรีดออกมาแค่ตรงกลาง ผลไม้มันจะได้ไม่ช้ำนะคะออกมาแค่นี้แล้วก็วางลงไป นะคะอีกนั้นอีกอันหนึ่งเนาะ เหมือนเดิม กรีดแบบเดิมนะคะ มะละกอมันค่อนข้างจะฉ่ำสักนิดนึงนะคะอาจจะค่อนข้างที่จะ ยากสักหน่อยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะส่วนอื่นๆเราก็เก็บให้เรียบร้อย ค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะได้เป็นการจัดตกแต่งจานผลไม้นะคะในส่วนของมะละกอนะคะ ในส่วนของมะละกอนี้เป็นการที่จะทำอยู่3ลายก็คือเป็นลายสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็จะเป็นแบบเป็นจักรเป็น ซี่ๆแล้วก็เป็นลายใบไม้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเราก็จะ มีดอกไม้นิดอันหนึ่งที่เรามาทำมาจากไอหัวของมะละกอนะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับที่เราจะใช้ในงานจัดเลี้ยงหรือไม่ก็เวลาเราทำบุญนะคะเราไปถวายพระนะคะอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะอันแรกอันนี้สำหรับการจัดตกแต่งจานผลไม้มะละกอวันนี้ครูตุ๊กต้อง ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง